พ่อผมชื่อวิสต้า
ไม่รู้จัก
คนไหนไข่ตุ๋นน่ะ
เยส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 พ่อวิต้า เยส วัดวัดวัดดีครับตระกูลยูซี่พอยืนอยู่ด้วยตรงนี้ได้ไหมครับมีเนี่ยพี่ตึงๆ โอ้มันมองกูเป็นอากาศ
แต่พวกปัญญาอ่อนนี่แหละยืนอยู่ด้วยกันพี่ตรงเนี้ย
ใช่เหรอครับ
ก็ยืนอยู่ด้วยกันสิ
พอดีพอดีหมัดหย่งชุนผมได้ทุกอาวุธอะมีใครอยากลองกับผมไหม
อ๋อ พี่ไม่เล่นกับเพื่อนนะพี่
ไม่ ละ
เออ
โอ้ย
จะหมัดหรือจะหย่องชุนหรือจะไม้ครับเนี่ยอันนี้น่ะ
ได้ได้หมดครับ
ไม่
เอา
จะหมัด
แล้วพี่มาท้าเขาอย่างนี้นี่เพื่อนพี่ไปไหนหมดอะ
ดีๆ
พี่ไม่มีเพื่อนพี่ตัวคนเดียว
โอ้จบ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 อย่างนี้ไม่คุยด้วยเว้ยไม่คุยด้วย
อ๋อโอ้โหสู้ๆพี่ ชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละ
พอเราเลือกเกิด
เราก็เลือกเกิด
มากูจะรันให้ดู
ไม่ได้อย่างนี้แหละเออ
ไม่ได้อะ
ใช่เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราสามารถ
แต่เราเลือกที่จะอยู่เฉยๆแล้วก็นั่งหายใจเฉยๆได้พี่
เออ ใช่ครับ
แล้วเราจะหายใจทิ้งไปวันๆเพื่ออะไรครับ
ก็มีความสุขกับชีวิตด้วยตัวเองพี่
ถูก
แอดใจเย็นแอด
ฮัลโหลแม่แม่อย่าใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆ
แม่มึงอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เออเออเออเหรอเออเหรอครับพอจะมีพื้นที่ให้คนอย่างผมยืนด้วยได้ไหมครับ
ยื่นนี่ครับไม่มีใครเยี่ยวไว้เลยแถวเนี้ย
โอ้ อยากยืนด้วยครับเหงา
ก็ยืนไปเลย
พี่พี่ก็ยืนอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย
อยากยืนข้างๆใครก็ได้นะ
ยืนเถอะครับ ไม่มีใครหรอกอืม
ยืนเลยครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่แหลม
ไม่มีใครเยี่ยวแสดงเจ้าของเลยครับ
โอเคครับ ขอยืนด้วยนะครับ
ได้ครับ
เอาเลยพี่ยืนเลยพี่เดี๋ยวไปยืนฝั่งนู้น
ไม่อยากก็อยากยืนด้วยเนี่ย
ด
ผมไม่มีเพื่อนไงี
อ๋อ คือเป็น
สู้ๆเลย
introvert อะพี่
ที่แม่งกว้างเป็นร้อยเอเคอร์
อืม
พวกผมก็เป็น
เออ
introvert ครับชอบอยู่คนเดียว
introvert เฉย introvert
introvert ใช่ไหมครับเขาพูดอย่างนี้ป่ะครับ
เย้อันนี้สำเนียงอะไรครับเนี่ย
สำเนียงคนไทยนี่แหละครับ
อันนี้เหมือนกลุ่มเลยครับกลุ่ม
คุณพี่หรือเปล่าครับกลุ่ม
กลุ่มทำไมครับ
แม่พี่อะครับกลุ่มคาเม โอ้ยเหี้ยพวกคนเสี่ยวอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย boxing จัด
อันนี้แต่งตัวสไตล์ไหนครับเนี่ย
สไตล์ไอ้เนี่ยครับวัยรุ่นเมกา
บางนาเหรอครับแถวไอ้พวกที่มันถือปืนถือต่อฟันกัน
ไอ้หมูเพื่อน คนโหดร้ายยังเลยอ่ะเพื่อน
เออทำไมมีแต่คนเหมือนดูบูลลี่วะ
โอ้ยมุกครับมุกมุกมุก
อืม
เออกูกูเข้าใจมึง
love ครับ love love love
เลยว่ะเพื่อน
อื
love love love
ม อืม เนี่ย
ไอ้เหี้ยบอมมึงเหยียบอะไรเนี่ย
กูแค่มากูแค่มาท้าต่อย
ไอ้บอมมึงเหยียบเหี้ยอะไรเนี่ย
ฟักไง เหยียบฟักไง
มึงหญิงงงหญิงอะไรมึงเหยียบ
พี่หมิงอย่าร้องพี่
อย่างนี้แหละพี่โลกมันโหด
หางหมาปะเนี่ย
เออ
ร้ายคนเราเลือกเกิดไม่ได้
ก็ก็เหมือน
เฮ้ยใครมันเหยียบหางหมางงหญิงวะ
ก็ก็เหมือนคนที่อยู่บนหลังพี่นะเลือกเกิดไม่ได้
เอ้
ใช่พี่เลือกเกิดไม่
ย
ก็เกิดมาเป็นคนบูลลี่คนอื่น
ได้ก็เลยต้องมาอยู่ตรงเนี้ย ใช่พี่จริง
เซฟเม่งครับ save เม่ง
เออเพื่อนกูโดนบูลลี่อ่ะเพื่อนไอไอหนุ่ม boxing มันบูลลี่กูอ่ะเพื่อน
กู save มึงเพื่อนกู save ความรู้สึกมึง
เข้าใจเพื่อน
พี่ครับหาคนไปแสดงหนังไทยบ้านสองพี่
เนี่ยแม่งบูลลี่กูเนี่ยเนี่ยอืม หามันหามันต่อ
ไปไปหาไข่ตุ๋นดีกว่า
เราไม่หาฮัลโหล
เฮ้ยพี่
ทำไมต้องบูลลี่กันด้วยอะครับอันนี้
ผมผมกุมคาเมแล้วผมผิดตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้บอกไม่เท่เลย
ติดตามอนาคตใครขนาดนั้นเลยหรือไงวะอุตส่าห์วิ่งออกมาแล้วมึงเป็นอะไรหึ
ไม่ก็คุณมาบูลลี่ไง
เจ๊อาละวาดแล้ว
เนี่ยเพื่อนผมร้อง
เจ๊อาละวาดเจ๊อาละวาด เจ๊อาละวาดหมูไปดีกว่าหมู
เสียงดังไปไกลๆแล้วครับเสียงดังถ้าเสียงดังก็ไปไกล
หมูหมูเจ๊อาละวาดแล้วหมู อีเจ๊อาละวาด อีเจ๊อาละวาด
ใครตื่นมึงอะใครตื่นนะอยู่นะ
อีเจ๊อาละวาดไม่ได้เจ๊
มึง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 ฟังกูได้อีกรอบนึงอีกรอบนึงกูว่ามันข้างแน่รอบเนี้ย
เฮ้ยใครเป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปอีกรอบนึงเร็ว
พี่ก็ปลอบใจมันสิเป็นเพื่อนมันอ่ะไม่ใช่
ผมโอบมาแล้วอ่ะมันมันบอกว่ามันไม่ยอมเนี่ย
เจ๊เจ๊อาละวาดเจ๊เจ๊จะอาละวาดทำไมเจ๊
ก็มึงตามไม่หยุดเลยเนี่ยกูก็เดินหนีแล้วมึงจะเอายังไงกับกูมึงพูดสิ
ไม่เจ๊เป็นไรเจ๊
คุย
เจ๊มันจะเอากู
มันร้องไห้
เฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ชื่ออะไรเนี่ยลูกป๋าปะเนี่ยไอ้โกโก้สแกปปี้โกโก้ปะเนี่ย
อะไรนะ
มึงคือคือสแกปปี้โกโก้ปะ
ไอ้เหี้ย
มึงมึงไปปั่นอีเจดิเอาให้แบบให้ให้ร้องดิให้ร้องแบบไอ้พวกบูลลี่อ่ะไอ้พวกบูลลี่อ่ะ
เฮียวเฮียวเฮียว
ทำไมอ่ะน้องเอ้ามันบูลลี่กู
มันเห็นมึงหน้าขาวว่าปกติป่ะวะ ไอ้เกล
ว่ะจริงพี่
มึงมีลำโพงมากกูจะเปิดเพลงข้างๆมันหน่อย
เตาแปดพี่เตาแปดเลยเปิด
พี่ไม่มี sound pad
โหลดดิพี่ stream อ่ะ
มามาดำมาดำน้ำเก็บปุ้งหอยปูปลาลงไปทางไหนครับ ผมเป็นชาวประมงครับ
เฮ้ยเบาๆดิ
มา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 มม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 ม
พูดในใต้ใต้น้ำไม่ไหนเนี่ย
มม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 เย็ด
พี่
จะหมัดหรือย่องชุนอาวุธกูอัปเปอร์คัต
ขยะ พี่บอกไป
อะไรนะน้อง
น้ำเก็บขยะ
ดำน้ำเก็บขยะอ๋อ ผมมาดำน้ำเก็บขยะครับมาดำน้ำเก็บขยะครับ
ชื่อโบชื่อโบนอ่ะ
ไอ้เม่งมึงหาลูกอยู่ป่าวะเพื่อน
ได้ครับได้ครับเรียกแดด
หาลูกหนึ่งตำแหน่งครับหาลูกหนึ่งตำแหน่งครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ยังไม่ได้เลยมีมีได้
ไม้
ผู้หญิงคุณได้
ไม้ไม้โปรลีกซีซั่นต่อไปครับไม้โปรลีกซีซั่นต่อไป จี พี แอล ครับ
ใครมันมาโปรโมทเฮียอะไรเนี่ย
ปล่อยเฮียเลยวะ
ไอเต๋าตลกอ่ะเต๋า
สาราสัตว์เต็มเลย
ฮัลโหลพี่มีเฮียอะไรกันเนี่ย
ฮัลโหล
หนีกันไหม
กูเวนะมาหาเมียหรือเปล่าเพื่อน
เอาพี่ไปไหนกันอ่ะ
เปล่าพี่พี่มาหาลูกพี่
อ๋อมาหาลูกกับเพื่อนไม่ใช่มาหาเมีย
ด่ากันว่ะ
โอ้โหฮะ
เว้ย
พี่อย่าทะเลาะกันนะพี่พี่เก็บ
เฮ้ยโอ้โหใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เก็บมึงตัวแรกเลยเก็บมึง
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เก็บมึงตัวแรกเลยนะ
มาเก็บดิมาเก็บดิ
เบาหน่อยครับพี่อย่าเจียวจ้าวกันมาก
ใจเย็น พี่พี่ใจเย็นดิ
ไอ้รถกุ้มมาหน่อยดิให้กูถุยน้ำลายตรงหัว
จะหิว
มึงก็มาถุยดิไอ้สัตว์
มันเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เอากูไปไอ้เหี้ยไอ้ควายเอากูมาไอ้เหี้ยร้อน
เฮ้ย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 
ยอกยอก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องใจเย็นกูว่ากูกูกูว่าเราจับกลุ่มแล้วไปไปกระทืบไอ้พวกบูลลี่ป่ะไอ้เหี้ย เอาไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวก
เอาดิ
ไอ้ไอ้เหี้ยพวกบูลลี่อ่ะไอ้อีเจอ่ะอีเจเมื่อกี้อีเจเมื่อกี้แม่งแม่งบูลลี่พี่เว้ยไอ้เหี้ย
เดินตามมาเดินตามมา
มึงเอาไม่ดีเฮ้ยเอาดิดิเฮ้ยเปิดเปิดเปิด
ใครใครใครบูลลี่
เฮ้ยใครบูลลี่ไอ้สัตว์ไอ้หน้าหี
เจเดว่าไหนตอด สุดท้ายแล้วมึงกับปอดเจเดว่าไหน
เจ
เบาดิ
รอแต่ไม่ใช่หรอพี่ผมเนี่ยมันยังโดนดิสด่าอยู่เลย
ครับผมกูเอ lk ครับ
อะไรของมึงมึงบ้าเปล่าเฮ้ยมึงอยู่เนี่ยมึงถอดเสื้อดิมึงใส่เสื้อเหี้ยเนี่ย เออ
ไปตรงอื่นดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเขาหาเราติดเดินไปก่อน
เหี้ยไม่คอสติดเหี้ยไม่
พี่เลย
กูไม่เกี่ยว
มันมีหมัดตึงๆไหมวะแถวเนี้ยไอ้เกล
ไม่มีหมัดตึงๆครับมีแต่หน้าตึง
เอาเหรอเพื่อนหน้ากูเหมือนกุมคาเมไหมเพื่อน
อ้าวทำไมเขาต้องบูลลี่อ่ะ
ไม่หน้ากูแบบกุมคาเมว่าหมู
ไม่เหมือนนะ
หน้ากูหน้ากูก็ สามเอ็ดนะ
มันก็คนเหมือนกันเพื่อนเออมันก็คือคนเหมือนกัน
ใช่ กูก็คนมึงก็คนชนกับกูได้ฮะเพื่อน
เออ
ไม่ว่าจะหมัดอาวุธหรือยงชุนเนี่ย
เกาะแตกปะเนี่ย
ไอ้มึงหุบปากอ่ะดิเหี้ยเขาจะ
เดี๋ยวหน้ามึงได้แตกไอ้เหี้ยโรถมึงแพมเหี้ยอะไรเนี่ย
ขอขอฟังด้วยนะครับพี่
ฟังได้พี่แต่อยู่เงียบๆแบบมึงเงียบเป็นไม่
ผมร้องให้ฟังไหมผมร้องให้ฟังบ้าง
เจ๊เจ๊เจ๊ข้างเจ๊ข้างอะไรเนี่ยเจ๊ผมก็มาร้องเพลงผมเนี่ย
เออ
ที่ที่ที่ตรงนี้ผมก็มาก่อนเจนะ
มึงเป็นเจ้าของเหรอมึงเยี่ยวไหม
เออไอ้แม่ผมบอกเดี๋ยวเป็นเจ้าของร้าน
ไม่แล้วแล้วพี่ชายเป็นเจ้าของเหรอไม่ผมจะยืนไม่ได้ ฮะไอวัยรุ่นกุมกุมกุมขมับ
เฮ้ยนี่เมียพวกมึงเปล่าน่ะข้างหน้าน่ะ
มึงจะเต้นกันหาพ่อมึง
เอ้า
เอามันต้องด่าพ่ออ่ะ
เออมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงไม่โตเหรอ
อืม
ไม่ได้กันหรอ
ใจเย็น
รับได้เปล่าเขาด่าเราไม่ได้เปล่าเราไม่ได้ผูกคอตายนะไม่ช่วยด้วย
เอ๊ะด่ากลับ
กูก็ตายเฉย
เออด่าด่ากลับพี่รับได้ไหมครับพี่ชาย
กูเอาตีนไปอุดปากไว้อ่ะมึงก็พูดดิไม่ใคร
ไหนไหนอ่ะเมย์ไม่ตีนกว่าอยากโดนตีนกว่าอ่ะเออเออเออ
อุ้ยพี่น้ำลายยืดเหรอออทิติก
ยังไม่ยืดนะพี่
อืมเจ๊เป็นไรเจ๊
เออเจ๊เป็นอะไรติดบูลลี่นะช่วงเนี้ย
เอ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 
ผัวผัวเก่าผัวเก่าคงไม่รักเราเลยมาจิตมาจิตบูลลี่คนอื่น
นะมึง
อืมอีเจ๊บูลลี่จัด
พวกโนเนไม่บ้า
ว้ายมีเนมว่ะ
ฮัลโหลพี่อ่ะอย่าพูดแทรกกันได้ไหมอ่ะฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะมันอ้อเออ้อเอ
ออแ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 อเนี่ยมึงชื่ออะไรวะเนี่ยมึงชื่ออะไรวะกูอยากรู้
ไหนไหนไหนไอที่ว่ามีเนมอะไรมึงบอกดิ
นี่ไหนพี่พี่มีเนม
ฮะฮะใครมีเนมเนมมึงชื่ออะไร
เนม เอ็ม เอ็ม เจ ที วี หรือเปล่าพี่
ใครอ่ะเสี่ยว
เนมมึงชื่ออะไร เนมมึงชื่ออะไรมามีนงมีเนม
เออ
กูอยากเจอ
กูปักตา
ไหนเฟซมึงชื่ออะไรอ่ะอุอิ
มึงก็ปักก่อนดิมึงก็เอามึงก็เอาขึ้นก่อน
อ่ะเฟซมึงมึงมีเนมมึงเก่งอะไรอ่ะ
เอ้ยใคร
พี่เมื่อไหร่จะเงียบ
อยากเจอไอ้พวกมีเนมเว้ย
เมื่อไหร่เงียบอ่ะ
อยากเจอมึงก็ปากเฟซไปน้อง
มึงก็ปากเฟซมาดิเดี๋ยวกู add ไป
โอ้ไม่เอาไอ้เฟซกงเฟซไก่เดี๋ยวเนมไม่เนมไม่ไหวก็เฟซไก่ add มาเว้ย
เนมมึงชื่ออะไรวะ
อะไรอย่าพูดเลยพูดไม่ชัดเลยควาย
ไอหมูเนมมันชื่ออะไรวะมันเฟี้ยวจัดเลย
ชื่อมันหรือเปล่าเนมอ่ะไอ้ยังไม่ใช่มีเนม
กูยังไม่รู้จักเลย
ไอ้เหี้ย เดิมพันหัวละหมื่นไหวกูไว้ไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยมีปัญญามีตังค์เลยติดตัวให้ถึงกันได้ค่อยมาพูดอ่ะไอ้เหี้ย
ไปไหมไปไหมเล่นไหม
ไปไปเวรวยซะแล้วไปเวรวย สภาพ มึงกับกูเนี่ยเอาป่ะ เอาป่ะ
มันไม่ไหวกับพี่เรา
ฮะเอาเปล่า
เดีเดี
เออไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ชอบบูลลี่คนอื่นอ่ะเอาป่ะไอ้พวกบูลลี่อ่ะ
ไอ้บอกมีเนมอ่ะ
อุ้ย
เล่นปะ
นอกนอกจอมึงเก่งเหรอวะกูอยู่กูอยู่เนี่ยกูอยู่ลอสแองเจลิสเนี่ยมาหากูหน่อยดิ
เดียวเดียวเดียวล้อเล่นจะ
ไหนมึงไม่ต่อยฝรั่งให้กูได้อยู่แล้ว
เบียร์ไปว่า
เบาดิเบาดิเบาดิน้องชายเบาดิ
ไอ้เหี้ย
เบาดิเบาดิเบาดิ speak English ที่กูฟังได้อยู่
ควยเสี่ยว
เฮ้ยเบาดิน้องชายอย่าแหลมอย่าแหลม
ไอ้น้องมึงไอ้เสี่ยวเฮีย
อันอันนี้อันนี้คือแฟนพี่ชายเหรอครับหัวน้ำเงินเนี่ย
ทำเป็นน้องเป็นน้องนะไอ้ควายไอ้สภาพ
เว้ยสภาพเว้ยไอ้เหี้ยบูลลี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทอมทองหล่อนะมึง
กูยังไม่ได้บูลลี่นะ
มึงบูลลี่กลุ่มคาเมมึงบูลลี่คนกลุ่มคาเมคนกลุ่มเออคนคนกลุ่มคนกลุ่มคาเมเขาก็มีหัวใจป่ะวะมึงมึงคนอะไรเนี่ย
ไอ้บ้า
เออไอ้บ้า
มึงไอ้สัตว์กูไม่เข้าใจว่ะ
เออเขามีเน่กับมึงอีกไอ้ตุ๊ด
เออมาด่าคนอื่น no name name มึงชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ปากเฟซดิมึงปากเฟซดิ
อันเนมมึงชื่ออะไรวะโหลมึงก็ปากดีเดี๋ยวกู add ไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยชื่อชื่อเฟซมือสอง
สภาพจัดเออไอ้เหี้ยชื่อเฟซเข้ามาไม่นะ
คุณอยู่พันหนึ่ง
ชีวิตมึงก็อยู่ได้แค่นี้แหละไอ้เหี้ยจีบสาวแอคไปวันๆน่ะพวกคอเออสาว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 อ่ะ
มึงก็อยู่ได้แค่นี้แหละเลื้อนไปวันๆเนี่ยไอ้สัตว์มีอะไรทำมากกว่านี้ไหมเนี่ย
กูไม่ได้เรียนครับเออกูก็อยู่บูลลี่คนอื่นอ่ะ ใครบูลลี่ครับใครบูลลี่ครับ
เอาเลยเนี่ยกูด่ากลับพวกมึงรับได้ไหมล่ะ
ใจเย็นน้อง
เบาอีกลีเบา
เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นเออมันมันมันด่าเราน้องอ่ะ
เนี่ยแต่พอพวกกูด่ากลับเดี๋ยวแม่งรับไม่ได้แจ้งมึงแจ้งแม่กูอีก
เออ
บูลลี่คนอื่นไปเรื่อยควาย
เออมาบูลลี่เขาก่อนนะแท้
มึงสวยมากมั้งไอ้เหี้ย
กูสวยกว่าเมียมึงทุกคนที่หา
ว้ายว้าย
แบบนี้แบบนี้หาได้ทั่วไปแบบนี้หา
สวยสวยแต่สวยแต่ล่างอยู่บ้านปูก็ไม่เอา ว้าวต้องไป
ไอ้ควายเอ้ยสวยมาก
เหรียญก็ไม่เอานะครับ
ไอ้ที่นี่ที่นี่ไม่ใช่รังสิตนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจะมาลาดอะไรวะไอ้หมู โอ้ยบอกแอดมินแล้วบอกแอดมินไล่แบกกูเลย
อยู่ไหนเนี่ยน้องชาย
เออ ไอ้น้อง
ไปฟ้องไปฟ้องไปตุ๊ดไปฟ้องไป
เออเนี่ยกูท้าอาวุธหมัดเนี่ยไอ้เหี้ยหมื่นหนึ่งเอากูป่ะไอ้คุย
เบียวเบียว
เบียวแปลว่าอะไรอะพี่
มึงก็เบียวอยู่กับกูแหละไอ้คุยมึงก็เบียวอยู่กับกูแหละ
ไอ้กูไปด่าเบียวแม่บอกความหมายได้เปล่า
แต่มันก็ไปเกลียคนอื่นมาเล่นนี่อ่ะสามสามก็ได้นะสามสามเดิมพันอาวุธอ่ะเอาป่ะไปเลียป่ะไปเลียมาป่ะ
ครับจะได้หัวละห้าสิบครับ
ป่ะไปไปเลียมาสามสามมาป่ะสองสองสามสามมาป่ะ
วิลละบาทปะ
เบียร์มาก็แพ้ดิ
มันจะสักเท่าไหนวะไอ้พวกมีเนมเนี่ย
เออมันมีนงมีเนมที่อะไรออกมาวะ
ร้านของเต็มบบป่ะร้านของเต็มบบป่ะ
ในเนมมึงคือใครวะคือมึงมึงมึงอยู่ยุคไหนเนี่ยโชว์เนมมึงเนี่ยมึงอยู่ยุคไหนวะ
เออทำเหี้ยอะไรกูเนี่ย
เหี้ยเนี่ย
เนมเนมเนมนามสกุลซื้อหรือเปล่านามสกุลมึงอะไอ้คุย
พี่อะไรไป
มั่นใจเปล่านามสกุลซื้ออ่ะมั่นใจเปล่า
ไอ้เหี้ยมึงนามสกุลอะไรวะไอ้เหี้ยเลือนจัดเฮ้ยพี่แจ็คสวัสดีครับพี่ มาบอกพวกกูโนเนมเฉยเลยกูก็อยู่เฉยๆไปฟ้องพี่มันแล้วไปฟ้องพี่มันแล้ว
ร้านของอยู่หรือเปล่า
ก็ไปหาด่าเขาเนาะ
มันชักตายแล้วพี่ด่ามันไหมน่ะ
ไอ้หมูเพื่อนอยู่ๆเราก็โดนด่าโนเนมใช่ไหมเพื่อน
เออคุย
เราเพื่อนอยู่ๆกูเข้าอยู่ๆอยู่ๆกูเข้าอยู่ๆกูเข้ามาหาเขาก่อนเขาบอกกูว่าแหละไอ้กลุ่มคแมร์เพื่อนกูแค่บอกว่ากูไม่มีเพื่อน
โดนโดนไม่มีเนมดับ
อืมกูไม่มีเนมหรอกแต่กูมีผลงาน
เย้
เย้
ใส่ใจเลยเฮียกูต้องรับฟังเลย
อะไรเนี่ยคุยกันอะไรเนี่ย
มึงยังอยู่หลังอยู่เลยมึงมาตัวตัวกูข้างหน้านี่ไอ้เหี้ยหน้าจืดมา มึงก็เบียวแหละครับ
โดนด่านิดหน่อยก็ถามว่ากูไม่เฉยว
หาโหลดโปรฟรีมาใช้แบบพี่เอ้ย
หาโหลดโปรฟรีครับ
โปรฟรีหัวแข็งอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรมึงด่ากูแบบนี้เดี๋ยวกูลากูด่าร้อน
ใจเย็นนะ
กูไม่ได้รับฟังอยู่เลยเฮียเสี่ยว
เอามือหูหนวกเหรอ
เว้ยนั่งหาดิฟแจกของไงเจ้าพวกเนี้ย
ตั้งเปิดคลิปไม่ดัง
อารมณ์ไม่ดีอย่ามากวนส้นตีน
เย้
ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
คนเหี่ยวดิ
ใจเย็นใจเย็นเลย
แชร์สามโพสรับของฟรีพี่แชร์สามโพสอ่ะ
ไอหมูไอโนเนมไอหมูไอโนเนมหมูหมูมึงโนเนมจัดมึงโนเนมมึงคง
ด่ากูเพื่ออะไร
มึงโนเนมมึงคงไม่เล่นประเทศดังหรอกแกเพื่อน
จริงพี่
ถ้าไม่มีเนมแล้วคนอื่นเรียกเราว่าอะไรวะ
เนี่ยไอ้คนที่ด่าโนเนมแม่งยังอยู่หลังผู้หญิงอยู่เลย
แม่งยุคไหนวะไอ้ควย
ยุคโชเนมยุคนี้มันยุคซื้อนามสกุลป่าวะเพื่อน
มาอยู่ก่อนเลี้ยนไว้ลิ้นร้อย
เปิด เปิดหีแรกก็มีนะเว้ย
มีเนมอ่ะไอ้เหี้ยลุงไอ้สัตว์
ใจเย็นน้อง
ใจเย็นเพื่อน
อีเจนี่ตัวบูลลี่เขาเลยอีเจน่ะมาบอกกันสวยกว่าเมียคนอื่นเขาเขาบอกว่าเขาสวยกว่าเมียคนอื่นนะเนี่ย
พี่ฟังเสียงเอาสวยปะล่ะ
เกิดมาหน้ายังตอบไอ้เหี้ย
สวยแต่โบอันนี้ก็ไม่เอานะ
สวยแต่ล้านอันนี้ก็ไม่เอา
เอออีลานอีลานโหลอีลาน
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่เม่งพี่เม่ง เขามีหีแต่ไม่มีมารยาท
โอ้ย
อะไรนะ
ว้าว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  ขอขอคำคมมาน้อง ไอ้เหี้ยสิงโตทุกคนเหลือเลยไอ้เหี้ย นี่เหรอวะเนี่ยผู้คนดูเบื้องหลังกู ไอ้เหี้ยนี่คือผู้คนดูเบื้องหลังกูเหรอ
เจ๊ต่อตกด้วย
เข้ามือตอนไหนเนี่ยพี่เมง เข้ามือตอนไหน
ไม่เข้าน้อง
ขอสไนด์ได้ไหมพี่เหม่ง
เออพี่เข้าผมสไนป์ไปหาพี่นะพี่
ได้เอ็งอะไรนะมีมีมีอะไรนะ
มีอะไร
มีหีแต่ล้านอันนี้เขาไม่เอา
มีแต่ไม่มีมารยาท
โอ้
ย มันบอกใครเนี่ยไอ้หนุ่มนี่มันบอกใคร
ไอ้นี่คือไอ้นี่บอกกับเป็นลูกกูจัดเลยนะกูบอกไว้ก่อน
ใครอยากรับก็รับไป แต่เนี่ยใครมีหีก็รับไป
โอ้โห
ก็หลังไอ้น้อง
แถวนี้ไม่งอกเลย
มีแม่แบบนั้นกูไม่เอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ง
เฮ้ยเสียเวลาพวกกูไหมวะยืนเนี่ย
อะโหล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 
ว่า
ไปไปหาเล่นดีกว่า
ไปเด ที่ไหนอ่ะ
ไปไปไปแล้วครับพวกพวกมีเนมผมไปก่อนนะครับพวกมีเนมพวกบูลลี่คนอื่นผมไปก่อนนะครับ
เจอกันคุยเจอกันคุยคุยเจอกันคุยคุยเจอกันคุย
ไปไหนไปไหนไปไหน
สนามบินหนึ่ง